แคนดี้จอมแก่นเล่ม3 EP ที่ 9 แล้วแคนดี้ก็วิ่งกลับไปถึงทะเลสาบ ไปหาทุกคน แล้วก็จ้องมองออกไปอย่างรู้สึกเหม่อลอย แคนดี้ คอยเดี๋ยวนะ ขอพายอีกสักรอบ จ้า ภาพของทุกคนไม่เหมือนเทลิสเลย และแคนดี้ก็นึกถึงสีหน้าและแววตาอันหมองเศร้าของเทริส เทริสจี แกรนเชสเตอร์ เฮ้ ดีใจจัง เมื่อกี้คุณเรียกชื่อผมออกมาใช่ไหม ฮะ ตอนนี้ในใจคุณคงมีแต่ผมเต็มไปหมดแล้วสินะ จริงไหม คุณจมูกงอน เทริส คุณ ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย เขาชอบแกล้งฉันอยู่เรื่อยเลย เทริส เข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันกำลังบ่นถึงคุณต่างหาก บ่นเหรอ สาปแช่งด้วยหรือเปล่า อย่าทำเป็นไก่เลยนะ ไม่มีผู้หญิงสาวคนไหนกล้าสาปแช่งผมหรอก ชอบคุยซะเรื่อยเลย ดูหน้าคุณจมูกงอน รู้สึกว่าวันนี้สีหน้าจะเชื่องๆไปนะ เทลิส ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ คุณคิดมากไปเองกว่ามั้ง <laughs> ผมรู้นะ โอ๊ยโอ๊ย ผมยอมแพ้แล้ว รู้ไหมผมดีใจจริงๆที่คุณมาที่นี่ ฮะ ถ้างั้นยกโทษให้ก็ได้ คุณนี่เก่งจริงๆ ปากกับมือทำงานได้สัมพันธ์กันเลยจริงๆ เทริสมองแคนดี้ด้วยแววตาที่อ่อนโยน หืม นี่หนังสือของเทริสเหรอ เออ คงใช่ เชคสเปียร์ อ่านของคนดังซะด้วย ทำให้ฉันนึกถึงโรมิโอกับจูเลียตซะแล้วสิ <laughs> คุณคงชอบการแสดงมากสินะ เทลิส ไม่เลย โกหก ในหนังสือขีดเส้นใต้ไว้เต็มเลยนี่ นี่หรอ ที่ว่าไม่ชอบ <laughs> เทลิสก้มหน้ายิ้มอย่างมีเลศใน ความจริงผมก็ชอบเหมือนกัน แต่เรื่องที่เจ็บใจมีเยอะกว่า การแสดงมันเป็นโลกมายา ชีวิตมนุษย์มันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้หรอก เจ้าชายเมื่อวานอาจจะกลับกลายเป็นยาจกวันนี้ก็ได้ และผู้ชายที่ถูกหักอก ผู้หญิงก็เหมือนปีศาจ เทริส <laughs> ล้อเล่นนะปีศาจเป็นได้แต่ผู้หญิงสวยๆเท่านั้นล่ะ อย่างนี้ก็สวยสิ และเทลิสก็พูดคุยกับแคนดี้อย่างมีความสุขและสนุกสนาน นี่เป็นครั้งแรกที่คุณคุยกับฉันอย่างมีชีวิตชีวา แล้วภาพนั้นก็ทำให้อีไลซ่ารู้สึกหงุดหงิด อีไลซ่าจะบ้าเหรอ ยืนทำไม นิว ดูนั่นสิ เทริสกับแคนดี้คุยกันอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น เดี๋ยวเรือก็คว่ำหรอก ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมจริงๆนะ อ่ะ พายเรือไปตรงนั้นแล้วเร็วสิ อย่า อีไลซ่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ แล้วเรือก็โคลงเคลงแล้วก็คว่ำลง อีไลซ่า อ้าวช่วยด้วย ช่วยด้วย นิวกับอีไลซ่าลองเรียกขอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ช่วยด้วย สแตร์แพท แอนนี่ แล้วก็อาชีได้แต่มองอย่างตกตะลึง ช่วยด้วย ช่วยด้วย อีไลซ่า ฮะ แคนดี้กับเทริสก็ตกตะลึงกับภาพที่เห็นเช่นกัน ทำไงดีกันพี่ ไม่เห็นเธอจมเลย คอยดูต่อไปก่อนเถอะ จบ EP ที่ 9 โปรดติดตามตอนต่อไป